พี เอส ไอ ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เทค ชัดชัวร์สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมวันศุกร์สบายๆเช่นนี้กับรายการ SatAnswer ชุมชนคนดาวเทียมของเรานะคะ ที่จะพาไปทำความรู้จักช่องบนทีวีดาวเทียมค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องยอมรับละค่ะว่ามีอยู่เยอะแยะมากมายหลายช่อง และแน่นอนว่าช่องทีวีดาวเทียมตอนนี้นะคะ หลายๆคนที่เปิดไปเนี่ยอาจจะมีบ้างที่ไปเจอช่องที่มีเกี่ยวกับแบบขายสินค้านะคะ แล้วก็มีความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีนักกับช่องประเภทนี้นะคะ แต่วันนี้ค่ะคุณอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่ เพราะว่าช่องที่เราพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักในวันนี้นะคะ ส่วนหนึ่งเขาอาจจะมีการทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายสินค้านี้ แต่ที่มากกว่านั้นคือสาระและความสุขความบันเทิงที่เขามอบให้และแฝงไว้ในการทำรายการหลายๆรายการค่ะ ซึ่งช่วงแรกนี้นะคะ นิกจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับผู้บริหารช่อง ซึ่งเป็นหนุ่มไฟแรงค่ะ กับแนวคิดของการผลิตช่องทีวีดาวเทียมดูดี Channel และโชคดี Channel ค่ะ
I'm sexy and I know it. I I'm sexy and I know it. Check it out. Check it out.
อืมการเริ่มต้นของผมนี่ เอ่อเกิดขึ้นจากการผลิตสินค้าก่อนนะครับก่อนที่จะมาทำดาวเทียม โดยที่การเราเช่าเวลาช่องรายการ ดาวเทียมหลายๆช่อง จนต้นทุนเราสูงขึ้น ปัญหาคือ อืมวันหนึ่งเรามา เขาเรียกว่าอะไร ลดค่าใช้จ่ายลงโดยที่ค่าเช่าดาวเทียมเราเอาค่าใช้จ่ายนั้น ที่เราต้องจ่ายดาวเทียมช่องอื่นไปเราก็มาเช่าห้องสัญญาณตัวเราเองมันถึงเกิดช่องโชคดีดูดีขึ้นมาจุดประสงค์แรกเพื่อจะขายสินค้าตัวเราเองมากกว่า ตอนหลังๆถูกเปลี่ยนไป อยากให้คนดูได้อะไรมากขึ้นคือเราจะเน้นขายสินค้าน้อยลง เพื่อให้คนดูพอเราลงทุนลงไปแล้วเราก็เห็น เราก็เป็นผู้ดูผู้ชมคนหนึ่ง เราอยากใส่อะไรลงไปในทีวีเราเลยจำกัด สินค้าเรา ให้น้อยลงแล้วทำรายการให้มากขึ้นคอนเซปต์คือถ้าสำหรับช่องดูดีคือวาไรตี้ความสวยความงามความ ทั่วไป นะครับเน้นสนุก entertain กับคนดูมากขึ้นทุกช่วงเป็นไฮไลท์หมด สำหรับรายการของทางช่องนะครับคือเรียกว่าง่ายๆว่ารวมจุดเด่นหลายๆที่มาอยู่ที่ช่องนี้ รายการผมเน้น สนุกสนานเน้นคุยกับคุณผู้ชมเน้นให้ความรู้ทุกคนต้องหยุดดูแน่นอนเพราะว่าอันนี้ความสนุกสนาน ความรู้ที่สอดแฝงไปในในรายการ โดยที่คุณดูไปแล้วคิดไปด้วยในตัวได้และสนุกไปในตัวนี่คือรายการเสน่ห์ของช่องนี้ครับ
Wiggle, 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 yeah. Wiggle, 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 yeah. Wiggle, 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 yeah. Wiggle, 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 yeah, yeah. Do the wiggle, man. I do the wiggle, man. Yeah. I'm sexy and I know it. Hey! Yeah.
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราสี่สาว
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราสี่สาวบันเจิด
พบกับขวัญฤดีกลมกล่อมนะคะ กับช่วงของสุขภาพบรรเจิดค่ะ ขวัญจะนำเรื่องราวของสุขภาพดีๆมาฝากกันนะคะ เพื่อให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ
ออมสลินลาค่ะ น้องออมก็จะมาบอกถึงไอเดียบรรเจิดนะคะว่าใครมีไอเดียอะไรดีๆนะคะ จะนำมาสอนมาบอกกันวิธีทำของต่างๆ รวมไปถึงสถานที่เด็ดๆนะคะ รวมไปถึงการแต่งตัวด้วยอ่า
แพตตี้พรพันธ์ภูมิรินทร์ค่ะ ในช่วงเคล็ดลับบรรเจิดนะคะ ใครที่อยากจะสวยต้องมาดูแพตตี้ค่ะ เพราะว่าในช่วงนี้ทุกเคล็ดลับที่คุณอยากรู้ ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าได้รู้แน่นอนค่ะ
เอาละค่ะแล้วมาถึงช่วงของดิฉันนะคะ กับน้องนิวตันค่ะนะคะ ในช่วงสวยบรรเจิดค่ะ ใครที่รักในการแต่งหน้านะคะ ที่อยากจะรู้เกี่ยวกับเคล็ดลับเรื่องของการแต่งหน้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกสีสันบนเปลือกตา หรือแม้กระทั่งการติดขนตาปลอมสามารถพบได้ในช่วงของดิฉันค่ะ
ติดตามเราทั้ง สี่ คนได้นะคะทาง
โชคดี Channel ค่ะ
โชคดี Channel
เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายสองค่ะ
วันไหนคะ
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยค่ะนะคะ
อย่าลืมพบกับพวกเรา
สี่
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 สาว
สาวบรรเจิด
เอาใหม่ไหม
พบกับพวกเราสี่สาวบรรเจิด
เรา ทางช่องโชคดี Channel
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ
เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายสองค่ะ
แล้วพบกับพวกเรานะคะ
นี่เป็นเพียงตัวอย่างเดียวเท่านั้นนะคะกับรายการที่เขาผลิตขึ้น ซึ่งสี่สาวบรรเจิดก็บอกแน่นอนละค่ะว่าเขาจะสรรหาเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับความสวยความงาม เกี่ยวกับเรื่องราวที่น่าสนใจเพื่อคุณผู้หญิง และคุณผู้ชายตลอดจนชนทุกคนนี่แหละค่ะที่ชอบและก็รักเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ความสวยความงามค่ะ แต่คุณผู้ชมค่ะตั้งแต่ที่นิกเปิดรายการมาว่า ช่องทีวีดาวเทียมที่เกี่ยวกับการขายสินค้าเนี่ยมีอยู่เยอะแยะมากมาย ก็ต้องยอมรับว่าบางส่วนของช่องดูดี Channel และโชคดี Channel เนี่ยเขาก็จะมีสอดแทรกในเรื่องของการขายสินค้าเช่นเดียวกัน แต่เราจะไปรับฟังมุมมองของผู้บริหารหนุ่มคนนี้ดีกว่าค่ะ ว่าเขามีความโดดเด่นแตกต่างจากช่องขายสินค้าอื่นๆอย่างไรบ้างไปติดตามกันค่ะ ถ้าจะบอกว่าตอนนี้ช่องที่มีเกี่ยวกับการขายสินค้าเนี่ยมันเยอะมากเลยอะค่ะ จุดเด่นของเราที่มันต่างจากช่องเหล่านั้นเนี่ยคืออะไรบ้าง
เราจะจำกัดการขายสินค้าเป็นเวลา ส่วนเวลาที่เหลือเราก็จะมาทำเป็นรายการของเราเอง ตอนนี้เราเบี่ยงแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรายการของช่อง อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการขาย เวลา การเช่าซื้อเวลา
หลักลง
แน่นอนครับสินค้าในช่องเราต้องมีอย.แน่นอนอยู่แล้ว มาตรฐานของสินค้าก็ทั่วๆไปอย่างที่เห็นตามช่องเคเบิลต่างๆ เขาได้การพิสูจน์มาแล้วว่าเขามีคุณภาพพอเราถึงจะยอมปล่อยให้เขาเช่าเวลาได้ เราคือคอนเซปต์เนี่ยคือดูดีเนี่ยสุขภาพ นะครับความสวยความงาม แล้วก็วาไรตี้ทั่วไปนะครับ คอนเซปต์ชัดเจนขึ้น นะครับเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหนแต่เพียงแค่ว่าเราสร้างความชัดเจนและโดดเด่นมากขึ้น จริงๆแล้วเริ่มผังชัดเจนมากขึ้นจะต่างในช่วงเวลาเนี่ยครับวันที่หนึ่ง ตั้งแต่ตรงนี้ไปผังจะชัดเจนมากขึ้นรายละเอียดมันจะเพิ่มมากขึ้นนะครับในแต่ละช่อง
อ๋อ
นะครับอย่างสมัยก่อนคือเราทำดูดีเป็นความสวยความงามจริงๆแล้วว่า
อืม
สุขภาพจริงๆแล้ว อะไรเงี้ย ก็ยังไม่ชัดเจนแต่วันนี้จะตอบโจทย์ความชัดเจนของความสวยมากขึ้นสุขภาพมากขึ้น
อืม อืม
สำหรับคนที่ชอบ พระ
ค่ะ
นะครับก็จะอยู่ในโชคดีชอบดูดวงก็จะอยู่ในโชคดีชอบดูเกี่ยวกับสุขภาพก็จะอยู่ในโชคดี
ในอนาคตเรามีแผนในการพัฒนาช่องยังไงบ้างคะ
ก็พัฒนาช่องก็ อาจจะเป็นรายการที่เพิ่มมากขึ้น ขายของที่น้อยลง แต่ละรายการจะมีความละเอียดของมันเพิ่มมากขึ้น ก็ขอฝากช่องดูดี Channel และโชคดี Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากหลายรายการที่มีคุณภาพ ไว้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับ
Wiggle, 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 yeah. Wiggle, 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 yeah. Wiggle, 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 yeah. Wiggle, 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 yeah, yeah. Do the wiggle, man. I do the wiggle, man. Yeah.
คุณผู้ชมที่ดูรายการของเราในช่วงนี้คงอาจจะมีมุมมองใหม่ๆนะคะ เกี่ยวกับช่องทีวีดาวเทียมที่เขาจะต้องมีการปรับตัวเพื่อให้อยู่รอดในธุรกิจนี้ แต่แน่นอนแล้วค่ะว่าสิ่งที่เขา วางไว้เป็นเป้าหมายนั่นก็คือเรื่องราวของสาระความรู้ที่จะสอดแทรกไปกับการผลิตรายการนะคะ ที่จะส่งมอบให้กับคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการของเขาอยู่นะคะ ก็ฝากไว้ค่ะสำหรับสองช่องนี้นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้านิกจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักรายการต่างๆ ที่เขานำเสนอตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดีกว่า ที่เขาบอกว่ามีสีสันนะคะ มีเรื่องราวมากมายให้ติดตาม แต่จะจี๊ดจ๊าดแค่ไหนพักสักครู่เดียวค่ะ